และด้านหลังผมนะครับก็เป็นบูธ Mitsubishi ในงาน มอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า นะครับ ส่วนรายละเอียดของบูธนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับคันแรกของบูธ Mitsubishi นะครับก็จะเป็น Mitsubishi Titan Street ใหม่นะ หรือว่าเป็น Mega Cab ตัวเตี้ยโฉมใหม่นั่นเองนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมี การดีไซน์นะครับ ภายใต้สโลแกนเท่ทุกถนนทนทุกงานนะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ การออกแบบภายในห้องโดยสารนะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบแมนนวลนะ แคปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแคปนะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระประมาณหนึ่งนะครับสำหรับแคปนะ รายละเอียดนี่ตามนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ ด้านหน้าช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็นอิสระ double wishbone พร้อมคอยล์สปริง พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น แหนบแผ่นซ้อนนะ ด้านหน้าดิสเบรกแบบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับ มิติตัวถังนะครับก็ ความยาวนะครับ ห้าพันสองร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตรนะ ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ
ขุมพลัง Full Hybrid
ส่วนความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ นี่
และ
หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ
ควบคุมการทำงานและสมดุลขณะเข้าโค้ง ตอบโจทย์ทุกกิจกรรมการเดินทางในชีวิตคุณและครอบครัวได้อย่างรอบด้าน ขยายพื้นที่ชีวิตของคุณให้กว้างมากขึ้นไปกับ New Mitsubishi
ล้อนะครับก็จะเป็นล้ออลลอย
เอช อี วี
ขนาด สิบเจ็ดนิ้วนะครับ
Xpander เอช อี วี
อันนี้ก็จะรัดด้วยยางขนาด สองหนึ่งห้าทับหกสิบ
New Mitsubishi
นะครับ อาร์สิบเจ็ด
เอชอี วี พลังที่จะยกระดับประสบการณ์การขับขี่ของคุณให้สนุกเร้าใจ และ enjoy
นี่ใส่ระบบความ
ดีไซน์
ปลอดภัยมาด้วยนะครับ มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับ พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วและตรวจจับคนเดินบนถนนด้วย โอ้โห อันนี้ให้มา ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่ดีไซน์ กระจังหน้าใหม่นะครับ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะ สวยงามเลยทีเดียว โดยราคาจำหน่ายนะครับ ก็อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
ทุกโค้ง
และสำหรับโปรโมชั่นภายในงานนะสำหรับเจ้า Titan Street ใหม่นะครับก็รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน
ยัง ผ่านการทดสอบกว่าหนึ่งแสนกิโลเมตร
หนึ่ง ปีนะครับ
ปรับจูนมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนนจริงในประเทศ
รับประกันคุณภาพนานห้าปีหรือหนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะ พร้อมค่าแรงเช็คระยะนาน ห้าปี
ออกแบบใหม่ทั้งหมด
ถ้าเป็นครอบครัวมิตซูบิชินะครับ ก็มีส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ผ่านเอ็ม
ขนาดใหญ่
ได นะ
สามนิ้ว
กลุ่มอาชีพพิเศษ บุคลากรทางการแพทย์ ครูข้าราชการเกษตรกรรับส่วนเพิ่ม
เชื่อมต่อความเร็ว CarPlay
รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ จุดอับสายตาและเตือนขณะเปลี่ยนเลน
ถัดมานะครับก็จะเป็น Xpander Cross ครับเอช
ระบบเดินด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอด
อี วี นะตัวนี้ก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของ
เสริมด้วยกล้องมองภาพรอบคันสามร้อยหกสิบองศาพร้อมเส้นกะระยะและเซ็นเซอร์หน้าหลัง
กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ ไฟ แอลอี ดีที่เป็น smoke ด้วยนะด้านหน้านะครับ
ทั้งหมดนี้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยอาเซียน เอ็น แคป ระดับ ห้า ดาว
เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับภายในเขาก็มี
สัมผัสพลังใหม่ ที่จะยกระดับประสบการณ์การเดินทางของคุณไปกับ
ปรับใหม่นะ
All New Mitsubishi X-Force เอช
ภายในนี่เห็นเลยนะครับว่ามันจะเป็นภายในสี
อี วีได้แล้ววันนี้
two-tone นะครับ แล้วก็เป็นวัสดุ
ใหม่
หุ้มเบาะนะครับ
Mitsubishi Pajero Sport จี
เป็นหนัง แบบ
ที
heat guard นะครับก็จะสะท้อนความร้อนด้วยอันนี้เหมาะกับเมืองไทยนะครับ
ครบเกินคุ้ม ให้เกินคลาส พี พีวีที่ครบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น
วัสดุ เหมาะสมกับเมืองไทยนะครับ สะท้อนความร้อนแบบนี้
ในราคาเพียงหนึ่งจุดหนึ่งสามเก้า ล้านบาท
แล้วก็การดีไซน์นี่เห็นไหมครับว่า
สมรรถนะเต็มขั้น
จะเป็นการดีไซน์แบบ
แรงเกินคลาส ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ
two-tone นะ
Hyper Power สองจุดสี่ลิตร
เรื่องการดีไซน์ two-tone แบบนี้อยู่ที่ใครชอบไม่ชอบอีกนะครับ
กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงความเร็ว
ตามสเปคนะครับมอเตอร์ไฟฟ้า
พร้อม Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ง่ายด้วยปลายนิ้ว
นะครับหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้านะครับเครื่องยนต์ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับส่วนแรงบิดนะครับ
สปอร์ตโดดเด่น
มอเตอร์ไฟฟ้าสองร้อยห้าสิบห้า
ด้วยกระจังหน้าสี two-tone
นิวตันเมตรนะส่วนเครื่องยนต์ก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่
และแผงตกแต่งด้านหน้าและด้านหลัง
นิวตันเมตรนะครับมีโหมดการขับขี่
เพิ่มมิติความสปอร์ตโดดเด่น
เจ็ดรูปแบบนะครับแล้วก็มีเอ
ด้วยล้ออัลลอยขนาดสิบแปดนิ้วใหญ่ที่สุดในคลาส
วายซี มาให้ด้วย ช่วงล่างครับด้านหน้าเป็นอิสระ
มากกว่าดีไซน์แต่ ตอบโจทย์ความสบายในทุกมิติ
MacPherson strut นะครับ ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam แล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรก
ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับความพรีเมียมทุกรายละเอียด
สี่ล้อเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ ระบายความร้อนนะ ส่วนมิติตัวรถนะครับความยาวสี่พัน
ด้วยเบาะหนังปรับด้วยไฟฟ้า เพิ่มความลงตัว
ห้าร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตร
ด้วยวัสดุสีดำตกแต่งสีเงินและ Piano Black
ความกว้างหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตร ส่วน ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพัน
ครบด้วยฟังก์ชันความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์
เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารตอนสองกัน
ด้วยหน้าจอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว
นี่นะครับ
รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายในทุกตำแหน่ง
การดีไซน์เขา ประมาณนี้นะการเล่นสี two-tone นะครับ
ตอบโจทย์การใช้งานเมื่อต้องขนของ
อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลง
ด้วยเบาะแถวที่สาม
นะครับสำหรับเจ้า
ปรับพับแบนราบไป กับพื้นห้องโดยสาร
Xpander Cross นะครับ
ช่วยเพิ่มพื้นที่การจุสะดวกต่อการใช้งาน
ด้านหลังเป็นดิสเบรกนะครับ
เทคโนโลยีความปลอดภัยครบ ให้ทุกการขับขี่มั่นใจมากกว่าที่เคย
หลังคาดำนะครับมี
ด้วยระบบช่วยชะลอความเร็วหรือเอฟ
ราว
ซี เอ
แหลกมาให้ด้วยนะครับ
Forward Collision Mitigation ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบเบรกออโต้โฮ
ในส่วนของด้านท้าย
ลดการเมื่อยล้า เมื่อต้องเจอสภาพการจราจรติดขัด และยังมีระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่มีให้ครบ
ดูเลนไฟนะครับ มีการดีไซน์
ไม่ว่าจะเป็น
ที่ดูดีสวยงามมากขึ้นนะ
ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว
ฝาท้ายเป็นแบบ
พร้อมระบบป้องกันล้อหมุนฟรีควบคุมการลื่นไถลเอ
โช้คอัพธรรมดานะครับไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะ อันนี้เบาะ หลังแถวสามเขาพับลงไปนะครับ
เอสทีซี
ก็เพิ่มเนื้อที่ภายในห้องโดยสารสำหรับการ
ระบบเบรกเอบี เอส ระบบกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์อี
บรรทุกให้มันมากขึ้น นะ
บี ดี และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ด้วยฟีเจอร์ที่แต่งเต็มทั้งหมดนี้
สำหรับราคาจำหน่ายนะครับตัว Xpander Cross นะครับตัวนี้ก็
มีให้ ครบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ในราคาเพียง
อยู่ที่
หนึ่งจุดหนึ่งสามเก้า
เก้าแสน
ล้านบาท
หกหมื่นเก้าพัน
ใน Mitsubishi Pajero Sport จี
บาทนะครับ ถ้า หลังคาดำเพิ่มอีก
ที
หมื่นห้าพันนะ
ครบเกินคุ้ม ให้เกินคลาส Mitsubishi ชะลอความเร็วเอฟซีเอ็ม
ถัดมานะครับสำหรับรถไฮไลท์บนเวทีนะ
ทำงานโดยใช้เรดาร์ประเมินระยะห่างจากรถหรือคนเดินถนนด้าน
แน่นอนก็จะเป็น
หน้า
Xpander Cross นะครับ
หากมีความเสี่ยงในการชน
หนึ่งคัน
ระบบจะทำการเตือนและช่วยชะลอความเร็ว
และอีกหนึ่งคัน นะครับ ก็จะเป็น
ครับในทางลาดชัน
X-Force นะครับ ซึ่ง X-Force เนี่ย ก็เพิ่งได้รับรางวัล Car of the Year นะครับจากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยไปนะ
Mitsubishi Touch ใส่ใจ ทุกมิติในห้องโดยสาร ด้วยดีไซน์ที่ยึดหลัก Customer Centric
อันนี้
จัดวางตำแหน่งการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆภายในรถ
เขาเอาถ้วยมาตั้งโชว์ด้วยนะครับ
ให้สอดคล้องกับสรีระของผู้ขับขี่ Control ได้สะดวกสบาย มาชิ X-Force Merchandise Collection
ถัดลงมานะครับก็จะเป็น
มาครบทั้ง
ตัว
Tumbler Tote Bag และ Storage Box
Xpander นะ โดยตัว นี้ก็จะมีการปรับปรุงเหมือนตัว Xpander Cross แหละครับ
พร้อมวางจำหน่ายแล้ว ที่โชว์รูม Mitsubishi Motors ทั่วประเทศ
ก็จะมี พิเศษนะในงานสามารถเลือกรับดอกเบี้ย
และพบกับส่วนลดสุดพิเศษเฉพาะในงาน Motor Expo เท่านั้น
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับหรือว่า เลือก รับแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร
ภายใต้แนวคิด
พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด
Drive Your Ambition
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนานห้าปีนะ
เราจะเดินหน้าขับเคลื่อนอนาคตไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนด้วยกัน
แล้วก็รับฟรีประกันชั้นหนึ่งนาน หนึ่งปีนะครับ มีการรับประกันคุณภาพนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีการฟรี ค่าแรงเช็คระยะนาน ห้า ปีนะ รับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อนไฮบริดนะครับ นาน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็รับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบนะครับ นาน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นกันนะครับ ส่วนครอบครัวมิตซูบิชินะก็รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ผ่าน เอ็ม ได นั่นเอง ส่วนกลุ่มอาชีพพิเศษก็รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมานะครับ สำหรับเจ้า X-Force นะ นอกจากจะมีจุดเด่นที่ได้รับรางวัล Car of the Year ประจำปีนี้ไปครองแล้ว ก็ยังมีจุดเด่นที่เทคโนโลยี Emotion นะ ที่ประสาน สาม เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดของ Mitsubishi นะครับ ก็คือเทคโนโลยีการ ขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid Generation ใหม่นะ แล้วก็โหมดการขับขี่ เจ็ด รูปแบบนะครับ รวมถึงระบบการขับเคลื่อน และสมดุลขนาดเข้าโค้ง เอ วาย ซี นั่นเองนะ และช่วงล่างระบบการสะเทือนเนี่ยก็พัฒนาใหม่นะครับ แล้วก็มีการทดสอบจริงกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า X-Force ที่ถือว่าเป็นรถเด่น แล้วก็เป็นรถ Car of the Year ประจำปีนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นภายในงานนะ ก็สามารถเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หรือรับฟรีบัตรของขวัญเซ็นทารามูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะ หรือเลือกรับแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปีนะครับ รับฟรีประกันชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็รับฟรีประกันคุณภาพนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะ พร้อมค่าแรงเช็คระยะนาน ห้า ปีด้วย แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อนไฮบริด สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็รับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบนาน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง ครอบครัว Mitsubishi รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทผ่าน M-Drive นะครับ ส่วนกลุ่ม อาชีพพิเศษนะก็รับส่วนเพิ่มพิเศษอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับที่จอดอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็คือ Mitsubishi X-Force นะครับที่มีการตกแต่งในในแนว Rally Art นะ มีแหลกสำหรับบรรทุกของนะครับ ไฟสปอตไลท์เต็มพิกัดนะ ถือว่ามีการตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันนะเป็น Xpander Cross นะครับที่มีการตกแต่งนะครับในแนวลุยๆนะนี่ยางก็เป็นแนวยางแบบ แรลลี่นะครับ เป็น นี่ดูล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับรัดด้วยยาง สองหนึ่งห้า นะครับทับ หกสิบห้า อาร์ สิบหก นะ อันนี้เป็นแนวลุยๆเลย เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะครับกับรถคันสุดท้ายในบูธ Mitsubishi นะนั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport จี ที อันนี้เป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับที่ใส่ฟีเจอร์มาแบบจัดเต็มนะกับคอนเซปต์ครบเกินคุ้ม ให้เกินคลาสนะครับอันนี้ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะครับให้กำลังหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้านะครับ ประหยัดเขาเคลมไว้ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็เป็น เบาะหนังนะครับสีดำนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยนะ Diamond Sense ทั้งระบบเลยนะครับมีการเตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับพร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว เอฟ ซี เอ็ม นะครับรวมถึงระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติด้วย อ่าก็มี Cruise Control มาให้นะ อันนี้สเปคของเขานะครับก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับดีเซลให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น double wishbone นะครับด้านหลังเป็น T-Link shock arm coil spring พร้อมเหล็กกันโคลงนะส่วนระบบเบรกก็เป็น ดิสเบรกที่ด้านหน้าและดิสเบรกหลังครับก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะมิติตัวรถความยาว สี่พันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรส่วนความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรและก็ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และนี่ก็เป็นหน้าตาของภายในห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับ และนี่ก็เป็นด้านท้ายนะครับ ของเจ้า Pajero Sport จี ที นะ พับได้นะครับเพิ่มความจุในการบรรทุกสัมภาระได้แล้วก็มีเบาะนั่งแถวสามมาให้ด้วย นะ กล่องเก็บของ มีมาให้อย่างเรียบร้อยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศและรายละเอียดของตัวรถรวมถึงราคาและโปรโมชั่นของรถยนต์ในบูธของ Mitsubishi ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับส่วนถ้าท่านผู้ชมมาเดินในวันปกติเนี่ยอาจจะเห็นการจัดรถที่มีความแตกต่างกันไปนะเพราะว่าในวันเพจเนี่ยก็จะมีการ ตั้งเวทีนะครับแล้วก็ตั้งเก้าอี้เพื่อไว้สำหรับการแถลงข่าวด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ Mitsubishi ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ในรอบสื่อมวลชนครับ
ครับก็ก่อนก่อนอื่นจะพูดเรื่องบูธเนี่ยผม ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางภาคใต้นะโดยโดยความเป็นคนไทยก็รู้สึก อึ้งแต่อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจนะครับอันนี้กลับมาที่บูธของ Mitsubishi Motor เนี่ยปีนี้เนี่ยบูธของเราก็มีการดีไซน์เป็น Lifestyle Hub ก็แล้วกัน เพราะว่ารถพูดถึงบูธก่อนเนาะบูธที่เราจัดเนี่ยเราก็จะตกแต่ง เป็นแรงบันดาลใจให้รถแต่ละรุ่นเนี่ยก็ให้ลูกค้ามีจินตนาการอย่างเช่น Xpander นะครับตัวปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยเราก็ตกแต่งด้านท้ายก็เป็นธุรกิจเล็กๆนะครับที่สามารถไปดัดแปลงได้ ส่วน Xpander Cross เนี่ยก็จะเป็นสายผจญภัยท่านจะเห็นนะครับ X-Force ก็จะตกแต่งเป็นลักษณะสไตล์เป็นรถสนับสนุนการแข่งขัน เอ เอ็กซ์ ซี อาร์ ท่านก็จะมาสามารถดูได้ที่บูธของเรานะครับ ตอนนี้มาส่วนของไฮไลท์ของการขายรถบ้างนะครับ รถปีนี้ที่ที่บูธของเราในปีนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ X-Force ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่ยังติดมาตลอด และปีนี้ก็มีโปรโมชั่นแรงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และในช่วงงานนะครับก็มอบบัตรเซ็นทราอีกหนึ่งใบนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท อันนี้จะเป็นในช่วงในงานนะครับ ส่วน ตัว Xpander เป็นการเปิดตัวรถ Model Year ยี่สิบหก นะครับ ก็ ใส่ในเรื่องของฟังก์ชันเข้ามามากมาย อาทิเช่น Airbag หก ใบนะครับ ระบบอื่น ๆ อีกมากมายที่ช่วยในการขับขี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เอามาเปิดตัวในงานนี้ และที่สำคัญอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนจับตามองก็คือ Pajero Sport นะครับ รุ่น จี ที รุ่นใหม่นะครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนต้นๆเท่านั้น เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ ที่เป็นมาตรฐานประหยัดน้ำมัน สิบห้า กว่ากิโลลิตรนะครับ อันนี้ก็อยากให้มาดูเพราะว่าราคานั้นสุดคุ้มจริงๆนะครับ ดีที่สุดในช่วงนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมบูธมิตซูบิชิแล้วก็สิ่งที่สำคัญ ทดลองขับนะครับ เพราะว่า เราขายรถไม่ใช่ได้ขายแค่ Product นะครับ เรามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศไทย เรามีการบริการอะไหล่ที่ครบครันไม่มีปัญหา ก็อยากให้ทุกท่านที่จะตัดสินใจซื้อรถนะครับ ทดลองขับดูในเรื่องของศูนย์บริการระยะยาวด้วยครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ก็มีหลากหลายมากนะครับ ยกตัวอย่างที่เป็นไฮไลท์ก็แล้วกัน หลายคนก็จะเริ่มสนใจเรื่องดอกเบี้ยนะครับ เรามีโปรแกรมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกือบทุกรุ่นนะครับฉะนั้นท่านที่สนใจจะเลือกมาผ่อนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุดจริงๆนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เรื่องโปรโมชั่นนี้สำคัญมาก เพราะจะเป็นตัวทำให้ท่านสบายใจในเรื่องของการผ่อนรายเดือนครับ